เอาละค่ะในช่วง Health Secret ในวันนี้นะคะ นี่เราจะมาคุยกันเรื่องถึงอะไรเขาเรียกว่าโรคฮิตดารา
อืม
โรคปากเบี้ยวจะเบี้ยวข้างอย่างนี้นะคะ เป็นกันเยอะมากเลยเนาะ
ค่ะ เนื่องจากเดี๋ยวนี้มีความเครียดแล้วก็พักผ่อนกันน้อยลงใช่ไหมคะ
อืม
อยู่ดีๆก็ เขาเรียกว่าเส้นประสาทอักเสบ
อืม
หน้าก็เริ่ม
มันมีชื่อภาษาอังกฤษอะบุ๋ม
นะ
อะไรนะ
อะไรนะ
เบลอะไรนะใช่ป่ะ
ไหน
Bell's Palsy เหรอ
Bell's Palsy
เออ
Bell's Palsy เหรอฮะ
ใช่
เออยังไงเนี่ย
เอามาเป็นชื่อไทยแล้วกันโรคปากเบี้ยว
โรคหน้าเบี้ยวหรือว่า
เออ
กล้ามเนื้อหน้าทำงานไม่เท่ากันแต่ละข้างเพราะว่าสมองเราแบ่งเป็นสองซีกอยู่แล้วไงแต่เรามีคุณหมอมาคุยกับเราด้วยถูกไหม
เออ จ้า ใช
ที่จะว่าทำไมถึงเกิดโรคอย่างนี้ได้แล้วถ้าเกิดแล้วเนี่ยเราจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ
่ อือหือ
อยู่ในสายกับเราแล้วหรือยัง อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะแพทย์หญิงพิมพ์วิมลจันแสงนะคะอายุรแพทย์ระบบประสาทโรงพยาบาลพญาไท2ค่ะสวัสดีค่ะ
แพทย์หญิง
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอขา
ค่ะ
เรียนถามนะคะที่ดาราเป็นกันเยอะช่วงนี้ค่ะหน้าเบี้ยว
ปากเบี้ยวกันนะเป็นหลายคนเลยเนาะพลอยเชอมาอย่าง
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เกิดอะไรขึ้นคะ
เงี้ย พี่โหน่ง
ค่ะ ก็ลักษณะอาการอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอาการที่เรียกภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
Bell's Palsy นะคะ
เบล
ค่ะ
หมายถึงว่าเส้นประสาทคู่ที่7ของสมองอักเสบค่ะ
อืม
อาการจริงๆส่วนแรกแรกๆจะมาด้วยอาการหนักหน้าครึ่งซีกนะคะ รู้สึกหนักๆที่มุมปาก แล้วก็มีหลับตาได้ไม่สนิท
อ๋อ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะมีน้ำลายไหลมุมปากได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อาการอื่นๆที่อาจมีร่วมด้วยก็จะมีหูอื้อข้างเดียวกัน แล้วก็ลิ้นรับรสไม่ได้ข้างเดียวกันเหมือนกันค่ะ
อืม
อืมคุณหมอคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอะไรนะคะแบบถึงว่ามันสมองมันอะไรนะเมื่อกี้ที่บอกว่ามันทำใช่ไหมคะ
ทำงาน แบ่งซีกกันทำงานอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเกี่ยวไหมคะ
อ๋อจริงๆอันนี้เป็นอาการเส้นประสาทค่ะเส้นประสาทเขาก็จะเป็นซีกของเขาถ้าสมมติ
อ๋อ
อ๋อ
อาการมาจากข้างไหนก็จะเป็นเส้นประสาทด้านนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองมันเกิดจากอะไรคะโรคนี้คะหมอคะ
สาเหตุจริงๆเราเชื่อว่านะคะเป็นปฏิกิริยาต่อต้านไวรัสของร่างกายอะค่ะเวลาที่มีไวรัสกลุ่มที่พวกเรียกกันว่าเชื้อเริมอะค่ะเชื้อ
อืม
อืม
เริมที่มุมปากเนี่ยเวลามีไวรัสตัวนี้เข้ามาในร่างกายร่างกายเราจะพยายามต่อต้านเชื้ออยู่
ค่ะ
มันเป็นระบบปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันนะคะทำให้เกิดภาวะอักเสบขึ้นต่อเส้นประสาทของเรา
อ๋อ
เองเพราะบางทีโครงสร้างในระดับลึกๆโมเลกุลมันคล้ายกับหน้าตาของไวรัสประมาณนั้นนะคะ
อือ
อ๋อดังนั้นหมายถึงว่าถ้าเริมมันเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าอย่างเริมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าติดโรคอย่างว่าอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ต้องเคลียร์กันก่อนนะบางทีนอนน้อยเนี่ยมันก็เป็นได้ใช่
คือ นอนน้อยก็ได้
ใช่
ใช
ไหมคะคุณหมอ
ดื่ม่น้ำด้วยกันแก้วเดียวกันก็ติดได้ค่ะแต่
เออ
อืม
บางทีเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีรอยโรคของตัวเริมนะคะบางทีแค่ไวรัสลักษณะนี้มันเข้ามาในร่างกายเราร่างกายก็
อืม
อืม
จะพยายามจัดการมันไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเป็นโรคจริงประมาณ
อืม
อ๋อเราก็เลยเหมือนกับว่าเส้นประสาท
นั้นค่ะ
คู่ที่7ก็เลยอยู่ดีๆมีการต่อต้านก็
ใช่ไปกับเขาด้วยค่ะ
อื
อ๋อก็
มมันหลงไงมันงง
แต่จริงๆ แต่เราต้องแยกให้ได้นะคะว่าอาการเส้นประสาทอักเสบแบบนี้ไม่ได้เป็นจากโรคอื่นค่ะโรคอื่นที่ว่าเนี่ยก็ได้แก่เช่นพวกโรคเนื้องอกอะค่ะโดยเฉพาะเนื้องอกของพวกเส้นประสาทหูเพราะเส้นประสาทหูอะค่ะจะอยู่วิ่งคู่กันที่เลี้ยงใบหน้าครึ่งซีกนี้เลยค่ะ
นะคะ อืม โอ้ ค่ะ ค่ะอย่างนี้พอเกิดอาการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือไปหาคุณหมอคุณหมอ
อืม
ใช
วินิจฉัยเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้ใช้เวลารักษากันนานไหมคะกว่าจะหายหน้าเบี้ยวกันอย่างเงี้ยค่ะ
่ จริงๆถ้าเป็นหน้าเบี้ยวแบบสาเหตุทั่วไปที่พูดถึงเนี่ยเราก็จะรักษากันไม่ได้นานมากค่ะการรักษาเนี่ยหลักๆเราก็มีการให้ยาต้านการอักเสบของเส้นประสาทให้แค่ระยะ1สัปดาห์ค่ะหลังจากนั้นก็จะเริ่มลดปริมาณยาลง
อืม ค่ะ
แล้วก็
อืม
อืม
การรักษาอื่นๆก็จะมีการ ทำกายภาพบำบัดใช้กระแสไฟฟ้ากระตุ้นเส้นกล้ามเนื้อค่ะให้กล้ามเนื้อมันช่วยแบบฟื้นตัวขึ้นดีขึ้นกระตุ้นเส้น
อืม โอ้
อืม
ประสาทให้มันแตกตัวมาเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
คุณหมอคะ
แล้ว
คนที่เป็นแล้วเนี่ยก็สามารถเป็นอีกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโอกาสเป็นเนี่ยจริงๆเทียบได้กับ
อืม
7% นะคะเกิดซ้ำใน10ปีเนี่ยเทียบได้กับ 7% เลยอะค่ะ
แต่งานอย่างผมเนี่ยนะโอ้ยพี่ตั๊กนะนึกอย่างพวกเราออกจอนะทุกวันอยู่ดีพูดอยู่น้ำลายไหลไอ้นี่ไม่ไหวนะ
อืม พวกเราเนี่ย กำลังพูดแล้วเบี้ยวไปเนี่ยไม่ดีเลยนะก็คือว่าคุณหมอคะต้องคือเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะ
อย่าเครียด
แล้วก็ใช่เพราะความเครียดกับการพักผ่อนน้อยมันทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเราไม่ค่อยดีอะค่ะ
แล้วก็สูบบุหรี่
เออ
อ๋อ
ก็จะเกิดไวรัสเข้ามาในร่างกายเราได้ง่ายหน่อยค่ะ
อืม
คุณหมอคะแล้วบุหรี่แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ล่ะคะเกี่ยวไหม
ก็บุหรี่กับแอลกอฮอล์เนี่ยก็ทราบกันเลยนะคะว่ามันทำให้สุขภาพไม่แข็งแรง
อ๋อ
ค่ะ
แอลกอฮอล์เองจะมีส่วนทำให้ติดเชื้อได้ง่ายค่ะ
ค่ะค่ะ อื
ค่ะ
ม
โรคนี้คือจริงๆแล้วมีมานานหรือยังคะหรือว่าเพิ่งมีทำไมเราเพิ่งได้ยิน
นะเออ
โอ้นานมากนานมากๆแล้วค่ะ
เหรอคะแล้ว
ไม่ไม่เคยได้ยินเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะเหมือน
มารู้จักเพราะว่าโอก่อนเลยนะน้องโออนุชิตก่อนเลยนะมาเออ
เออน้องแล้วก็พลอยเชอร์มานอีกใช่ไหมถ้ามาพอดาราไม่เป็นโรคก็ไม่รู้จักกันแล้วเนี่ย
ใช่
แต่จริงๆแล้วนี่คือโรคนี้ก็คือว่าจริงๆมีมานานแล้วนะคะแล้วอย่างนี้พอถ้าเกิดเราไปรักษาค่ารักษาแพงไหมคะคุณหมอ
อืม แพง
ไม่แพงนะคะโรคเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นยาก็ไม่ได้ราคาแพงส่วนการรักษาเป็นกายภาพบำบัดก็ราคาไม่แพงเหมือนกันค่ะแต่เพียงแต่ว่าเน้นว่าต้องทำต่อเนื่องอะค่ะ
อ๋อ
โดยทั่วไปจริงๆอาการดีขึ้นได้เองด้วยนะคะโรคเนี้ย
อืม
อ๋อค่ะ
พบว่า 80% เนี่ยหายได้เองอะค่ะ
อ่
อ๋อ
แล้วก็
า
ค่ะค่ะ
ใช่
ค่ะ
โดย
ค่ะแม่
วัน
ในระยะประมาณ3สัปดาห์ค่ะถึง 2
ค่ะ
ค่ะ
เดือน
จากนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงกันต่อไปนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับแพทย์หญิงพิมพ์วิมลจันแสงนะคะอายุรแพทย์ระบบประสาทโรงพยาบาลพญาไท2ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่
อืม ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะคุณ
ยินดีค่ะ
ะ
หมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้โหต้องนะเอาอย่างนี้
จะต้องดูแลตัวเองแหละทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะใช่แล้ว
นะดูแลตัวเองกันต่อไปนั่นเองนะคะ
อืม
ผ่านพ้นเวลากันอย่างรวดเร็วมากสำหรับรายการของเรามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs>
50 นาทีจริงเหรอ
เออ
30 นาทีใช่ไหม
มันเร็วเองอะเออไหนบางทีไอ้เรื่องแซ่บๆเนี่ยคันๆนี่เหมือนเราอยากจะคุยแบบเนาะ
นั่นน่ะสิ นะสัก4 ชั่วโมงนะคะ
จริงๆเลยอย่างเรื่องคุณตุ๊กตาเงี้ยมัน
ใช่นะคะเดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเราจะหาเรื่องแซ่บๆอย่างนี้มาพูดคุยกันใหม่ในรายการสมาคมสมหญิงนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะติดตามพวกเราได้นะคะใน
<laughs> เออ ค่ะ
Facebook เสิร์ชหาสมาคมสมหญิงนะคะพูดคุยกันว่าสิ่งที่คุณได้ยินกันในวันนี้ชอบหรือไม่ชอบคิดเห็นอย่างไรส่งกันเข้ามานะคะเราจะได้มาเมาส์กันต่อนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะและพบกันครั้งต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ